อีลอน มัสก์นะครับ ล่าสุดมีการเอ่อ Neuralink นะครับ receive เอฟ ดี เอ approve แล้วนะครับ เริ่มมีโปรเจกต์ของ Elon Musk นะ ไอตัวติดไอสมองชิปเนี่ย Neuralink ลิงก์กับสมองเนี่ย ก็ได้รับ approve จาก เอฟ ดี เอ เรียบร้อยแล้วนะครับเอ่อเป็นชิปใน human brain นะฮะ ก็ ดูกันต่อไปแล้วกันว่าเขาจะทำออกมาท่าไหน อ่ะไปดู government need to move fast นะครับ on AI rule นะครับ Microsoft ออกมาเรียกร้องนะครับ Microsoft President นะฮะอันนี้ท่านประธานไม่ใช่ ซี อี โอ นะ ประธาน ประธานบริหารของ Microsoft นะคุณ Brad Smith นะครับออกมาเรียกร้องครับว่าเฮ้ย เอ ไอ มันกำลังมานะครับ ChatGPT ก็ทำไปเยอะแล้วนะครับ แต่ว่ากฎต่างๆไม่ชัดเลยนะครับ Government จ๋ารัฐบาลทั้งหลายทุกๆประเทศเลยนะ กรุณาออกมาช่วยกันนะครับ move fast นะครับ set the rule หน่อยว่า เอ ไอ rule คนเป็นยังไง Microsoft จะได้ follow นะครับไม่งั้นทำผิดทำถูกทำแล้วเดี๋ยวมีปัญหานะเหมือน cryptocurrency หรือเปล่านะอะไรแบบเนี้ยนะ